ตอนนี้ก็ขบวน
ไปไทย
กองกฐิน
ไปไทยดี
มาแล้วจ้า ไปขึ้นไปนะพ่อ
แม่หนูไม่ไหน
ไป ไปเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วๆ ไปเลย อีโนไปไปเลยค่ะไปกับพ่อ เอาพ่อมึงอ่ะเสีย เสียขาว ไปแล้วค่ะขบวนกฐินไปแล้ว ขบวนรถทยอยกันไปแล้วจ้า กองยาวกำลังเริ่มมาแล้ว หมอกกระลุงคัก ตอนนี้ก็โปรยโปรย ละอองหมอกโปรยโปรย โอ้ยพุ่นพ่อแม่พี่น้องเลย ดีว่ามีแดด ฟ้าอึมครึม โอ้ยเมื่อคืนได้เข่าตั้งเบิดแต่ไม่ได้เข่าล่มเบิดบาดเนี่ย ไปละน้องแก้มไปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปละ ไปต่อค่ะ นี่ก็มาตั้งกฐินอยู่
นั่นนะบอกอยู่แบบเขาแบบแบบเขาเดี๋ยวอีหลีค่ะยูซื้อกันยูซื้อแบบตัดความรู้สึกไปตอนที่นั่งอยู่เทิงรถหรือไปแล้ว แบบเขาเดี๋ยว
อันนี้กำลังตั้งกองกฐินอยู่ข้างหน้า
แล้วเขาก็อีหยังจากตรงนี้แม่นบ่
รอขบวนแห่ แม่น ก็อ้อมเข้าไปในวัด ไป หาไอ้นะ
ไปแล้ว
เออ ไป อ่ะ
แค่นี้อ่ะ
ไป
อันเนี้ย
บ้านโลกดำ อีหนูย่างเข้าไปต่อแถวหลังพี่อ่ะ เออ ว่าต้องย่างเป็นแถว
เอาใครใครที่มีประสบการณ์จากขบวนแม่แถวจะยังไง อันนี้ออกก่อนใช่ไหม แล้วพานอยู่ยังไง
ชุดนี้เนี่ยจะเดินนำหน้า นำหน้าแล้วก็มีมีตุงไหมไม่มีตุงเนาะ ไม่มีตุงก็จะเป็นชุดของ
ไม่กวด
ไม่กวดไม่กวด
คณะไม่กวดตั้งแถว
เราจะใช้เชือกนะครับ เชือก
กวดหมอนมาแล้ว ใส่เสื้อไปเบิ่งเสื้อดูใส่เสื้อแค่นั้นไหนบ้าง
จัดการของ กระทิง หมอก็ป่วยจัง
เอาที่เดิน แล้วก็ไตร่องนะครับ
เร็วฝนมาฝนมาเร็ว
เข้าเข้าเลยครับอย่าเพิ่งถ่ายครับฝนตกแล้วครับเข้าขบวนเลยครับขยับเลยครับขยับเลยขยับมาแล้วครับขอไปก่อน เราตามที่หลัง
อ้าวฝนก็ป่วยบัง อีหนูต้องโทรบอกพ่อเอาหุ้มมา อ้าย มื้อนี้บุญ หลายอีหลีค่ะ อุ๋งอิ๋งเอิ้นน้องสู่พานให้ ปลื้มใจคักคัก ฝนก็โปรยพี่น้องเอ้ย ฝนก็หลายหลาย บ่ฮักไม่ฮัก
ไม่เอา
ไปกับบ่หลับ
ไปไปให้ไปถึงสามแยกให้ถึงสามแยกเนาะมันยังไกลอยู่ ไปเอากี่เข็บกี่เข็บแม่งงอดแข่มาเด้อผู้ใดว่ามาผู้ใดเด้อนี่
คลิปนี้ก็ เราเบิ่งคลิปต่อไปเด้อจ้า